ถ้าอยากโชคดีปีวัวทองต้องมีห้าสอนะจ๊ะหนึ่งสติ สองสตาร์ท สามสะสาง สี่สะเบียง ห้าสร้างจ้าและชีวิตดีๆจ้ะปีวัวทอง
บางคนเนาะอันหันสตางค์ห้าบาทสิบบาท ตกอยู่ตามท้องถนน หันเหรียญเศร้าห้าตังเหรียญบาท บักเก็บบอกว่ามันจะคัดลาบ อีปี้จะบอกว่าพลาดนะ ตามกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราจะต้องรู้สึกว่าเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน มันมีแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่มากอยู่ในตัวเฮาเนี่ยบอกว่าเฮาจะเดินทางไปที่ตรงไหนอ่ะเฮาก็ดึงดูดเงินสามารถดึงดูดเงิน ดึงดูดทองได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตอกย้ำทำให้เฮารู้สึกว่าเฮาเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเนี่ย เวลาเฮาเห็นเงินตกตามท้องถนนเมื่อเฮาเก็บแล้วเฮาดีใจเสมือนว่าอู้เฉลิมฉลองว่าฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เจอหนึ่งบาทให้รู้สึกเหมือนเฮากำลังเจอเงินหนึ่งล้านบาท ดีใจเฉลิมฉลองว้ายฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินดีใจจังเลย มันเกี่ยวอย่างกับกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันเป็นการเร่งปฏิกิริยาหรือเร่งแรงสั่นสะเทือนว่า เฮ้ย ตอกย้ำมันอะว่าฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน